หลักไวยากรณ์มินนะโนนิฮงโกะบทที่ ห้า ข้อ หนึ่ง รูปประโยค คำนามที่เป็นสถานที่ คำช่วยเอะ ตามด้วยคำกริยา อิกิมัส คิมัส แล้วก็คาเอริมัส เรามาดูคำช่วยกันนะคะ รูปประโยคเมื่อสักครู่นี้จะใช้คำช่วยเอะ หลายคนคงสงสัยกันนะคะว่าทำไมออกเสียงเอะ ซึ่งคำช่วยนี้นะคะ ถ้าเป็นตัวอักษรจะออกเสียงว่าเฮ แต่เมื่อเป็นคำช่วยจะออกเสียงว่าเอะ ซึ่งเราต้องแยกให้ออกนะคะ ระหว่างคำศัพท์กับคำช่วย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นคำช่วย มาดูกันเลยนะคะ คำช่วยนี้ใช้กับคำกริยาที่แสดงการเคลื่อนที่ จะวางอยู่หน้าคำเหล่านี้ อิกิมัส คิมัส ไกริมัส หรือที่เรามักจะเรียกว่าคำกริยาไปมากลับนั่นเอง มาดูคำกริยาแต่ละตัวกันนะคะ คำกริยาเหล่านี้ค่อนข้างจะใช้บ่อย อยากให้ทุกคนจำกันนะคะ ตัวที่หนึ่ง อิกิมัส หมายถึงไป ตัวที่สอง คิมัส หมายถึงมา ตัวที่สาม คาเอริมัส หมายถึงกลับ มาดูตัวอย่างประโยคของคำกริยาทั้งสามคำนี้นะคะ ตัวอย่างแรก โตเกียวเออิกิมัส โตเกียวเออิกิมัส ฉันไปโตเกียวหรือฉันจะไปโตเกียว ประโยคนี้เป็นได้ทั้งรูปปัจจุบันกับอนาคตนะคะ เพราะว่าจะใช้คำเหมือนกัน ก็เลยมีวงเล็บไว้ ตัวอย่างที่สอง นิฮงเอะคิมาชิตะ นิฮงเอะคิมาชิตะ ฉันมาญี่ปุ่น ในรูปประโยคที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นี้จะเป็นคิมัสใช่ไหมคะ แต่อันนี้ใช้คิมาชิตะ ซึ่งจะบอกถึงรูปอดีต แสดงว่าเรามาถึงญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวอย่างที่สาม อุจิเอะคาเอริมัส อุจิเอะคาเอริมัส ฉันจะกลับบ้าน หลักไวยากรณ์มินนะโนนิฮงโกะบทที่ห้า ข้อสอง เรามาดูตัวอย่างรูปประโยคกันนะคะ รูปประโยคนี้คำช่วยที่เป็นตัวเอกในหัวข้อนี้เลยก็คือคำช่วยโม ซึ่งคำช่วยโมในหัวข้อนี้นะคะ จะเป็นคำช่วยที่ใช้กับประโยคปฏิเสธ ไม่ว่าจะเป็นรูปปัจจุบัน อนาคต แล้วก็อดีต ส่วนคำช่วยเอะตรงนี้นะคะ จะเห็นว่ามีคำช่วยสองคำที่ซ้อนกันอยู่ คือคำว่าเอะกับโม เอะเนี่ยนะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ สามารถตัดออกได้คำช่วยเอะใส่ไว้เพื่อบ่งบอกว่าข้างหน้าเป็นคำนามที่เป็นสถานที่ แล้วก็อย่างที่กล่าวไปในไวยากรณ์บทที่ห้าข้อหนึ่ง คำช่วยเอะใช้กับคำกริยา ไป มา กลับเหล่านี้นะคะ อิกิมัส ไป คิมัส มา ไคริมัส กลับ ในตัวอย่างประโยคนี้ โดโกะหมายถึงที่ไหน แล้วก็มีคำช่วยอย่างที่กล่าวมาแล้วนะคะ ทีนี้มาดูคำกริยาที่อยู่ท้ายประโยค คำกริยาสองคำนี้มาจากคำว่าอิกิมัสที่หมายถึงไป เดี๋ยวเรามาดูความหมายกันนะคะ พอเป็นประโยคปฏิเสธจะหมายความว่ายังไง อิกิมัสผันเป็นประโยคปฏิเสธรูปปัจจุบันอนาคตได้ว่าอิกิมาเซน คือปัจจุบันกับอนาคตเขามักจะอยู่กรุ๊ปเดียวกันนะคะ ใช้คำเดียวกันเลย เอาแล้วเราจะแยกยังไง ถ้าอยากให้ชัดเจนขึ้นให้ใส่คำบอกเวลา เช่น วันนี้ พรุ่งนี้ เพื่อความชัดเจนค่ะ ประโยคนี้อ่านว่า โดโกเอโมอิกิมาเซน หรือจะตัดเอออกก็ได้ เป็น โดโกโมอิกิมาเซน หมายถึงไม่ไปที่ไหนเลย ถ้าเพิ่มข้างหน้าประโยคว่า เคียวะโดโกโมอิกิมาเซน หมายถึงวันนี้ไม่ไปที่ไหนเลย ก็จะอยู่ในรูปปัจจุบัน ถ้าเราเปลี่ยนจากเคียวเป็นอาชิตะที่หมายถึงพรุ่งนี้ ก็จะกลายเป็นรูปอนาคต อาชิตะวะโดโกโมอิกิมาเซน หมายถึงพรุ่งนี้ไม่ไปที่ไหนเลย ส่วนประโยคปฏิเสธรูปอดีตเป็นอิกิมาเซนเดชิตะ อดีตจะยาวหน่อยนะคะ ตอนแรกปัจจุบันอนาคตเป็นอิกิมาเซนใช่ไหมคะ พอเป็นอดีตพูดเหมือนเดิมเพิ่มเติมเดชิตะเป็นอิกิมาเซนเดชิตะ อันนี้ก็จะเป็นอดีตเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้ว อาจจะเป็นเมื่อวานวันก่อนหรือเดือนที่แล้วอะไรก็ว่าไป ความหมายแบบไม่ได้ไปที่ไหนมาเลย มาดูตัวอย่างกันนะคะอาชิตะวะโดโกเอะอิกิมัสกะ พรุ่งนี้จะไปไหน คำกริยาข้างหลังเราสามารถเปลี่ยนคำอื่นได้ เดี๋ยวค่อยดูตัวอย่างอื่นๆต่อไปนะคะ ถามว่าพรุ่งนี้จะไปไหน ถ้าเราไม่ได้ไปไหนก็ตอบเป็นประโยคปฏิเสธว่า โดโกโมอิกิมาเซน ไม่ไปไหนเลย มาดูการถามในรูปอดีตกันบ้างนะคะ คิโนวะโดโกเอะอิกิมาชิตะกะ เมื่อวานไปไหน คิโนคือเมื่อวาน เมื่อวานเป็นอดีตเนาะ เวลาถามก็ต้องถามโดยให้คำกริยาเป็นรูปอดีตด้วย เป็นอิกิมาชิตะกะ ซึ่งจะต่างจากตัวอย่างก่อนหน้านะคะ ถามว่าเมื่อวานไปไหนมา ถ้าเราไม่ได้ไปไหนก็เหมือนเดิมค่ะ ตอบเป็นประโยคปฏิเสธ แต่อยู่ในรูปอดีตว่า โดโกโมอิกิมาเซนเดชิตะ ไม่ได้ไปไหนเลย มาดูตัวอย่างการเปลี่ยนคำกริยาข้างหลังนะคะ นานิโมทาเบมาเซน ไม่กินอะไรเลย นานิโมชิมาเซน ไม่ทำอะไรเลย ดาเรโมคิมาเซนเดชิตะ ไม่มีใครมาเลย ค่ะก็จบไปแล้วสำหรับหัวข้อนี้ ลองไปฝึกแต่งประโยคกันดูนะคะ หลักไวยากรณ์มินนะโนนิฮงโกะบทที่ห้า ข้อสาม รูปประโยค คำนามที่เป็นยานพาหนะตามด้วยคำช่วยเดะ ท้ายประโยคเป็นคำกริยา อิกิมัส คิมัส แล้วก็ไคริมัส หรือเรียกง่ายๆว่าคำกริยาไปมากับ คำช่วยเดะนี้นะคะ จะวางไว้หลังคำนามที่เป็นยานพาหนะ เช่น รถยนต์ รถไฟ รถแท็กซี่ จักรยาน เป็นต้นนะคะ แล้วก็จะตามด้วยคำกริยาที่แสดงการเคลื่อนที่ สาม คำนี้นะคะ อิกิมัส คิมัส ไคริมัส เพื่อบอกว่าเราเคลื่อนที่ไปโดยอะไร โดยรถไฟ รถยนต์ อะไรประมาณนี้ ให้เพื่อนๆจำไว้เลยนะคะ เวลาสอบหรือนำไปใช้ให้ใช้คำช่วยเดะค่ะ มาดูคำกริยาแต่ละตัวกันนะคะ คำกริยาเหล่านี้ค่อนข้างจะใช้บ่อย อยากให้ทุกคนจำกันนะคะ ตัวที่หนึ่ง อิกิมัส หมายถึงไป ตัวที่สอง คิมัส หมายถึงมา ตัวที่สาม คาเอริมัส หมายถึงกลับ เรามาดูคำศัพท์เกี่ยวกับยานพาหนะกันนะคะ อาจจะไม่ได้ยกมาทั้งหมด เอามาแค่บางส่วนที่จะได้ใช้กันบ่อยๆค่ะ ยานพาหนะในภาษาญี่ปุ่นนะคะ จะพูดว่า โนริโมโนะ โนริโมโนะ มีอะไรบ้างมาดูนะคะ บัสสึ รถบัส ทาคุชิ รถแท็กซี่ คำว่ารถยนต์สามารถใช้ได้สองคำนะคะ ก็คือ คุรุมะ แล้วก็ จิโดชะ จิเต็นชะ จักรยาน
電車รถไฟฟ้า 地下鉄รถไฟใต้ดิน ชินคันเซ็น รถไฟชินคันเซ็น ฮิโกกิ เครื่องบิน
ไบค์ มอเตอร์ไซค์ ตัวอย่างนะคะ การจะถามว่าไปโดยอะไรสามารถถามได้หลายแบบนะคะ ก็คือเป็นปัญหาเหมือนกันจะใช้คำไหนดี คือเวลาใช้ตัวอักษรคันจิจะใช้ตัวนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งสามารถอ่านได้ทั้งนันแล้วก็นานิที่แปลว่าอะไร แล้วอย่างนี้จะอ่านยังไงดี นันหรือว่านานิ หลายคนคงสงสัยใช่ไหมคะ ถ้าตามหลักการจะอ่านว่านันเมื่อพยัญชนะตัวแรกของคำที่ตามมาข้างหลังตัวอักษรคันจิตัวนี้นะคะ เป็นพยัญชนะในวรรค ทะ ดะ นะ เวลาถามว่าไปโดยอะไร เราจะใช้คำช่วยเดะใช่ไหมคะ ซึ่งเดะอยู่ในวรรคดะ ก็เลยอ่านว่านั่นเดะ แต่พอถามว่านั่นเดะ ถ้าแปลตรงๆความหมายก็จะแปลว่าทำไม แบบไปทำไมมันก็จะแปลกๆใช่ไหมคะ แต่จริงๆพอเต็มประโยคจะหมายถึงไปโดยอะไร บางคนก็เลยใช้นานิเดะ ซึ่งแปลตรงตัวก็คือโดยอะไร ในหนังสือเรียนก็บอกว่าใช้ได้เหมือนกันทั้งสองคำ แต่นานิเดะจะชัดเจนกว่า มาดูประโยคคำถามนะคะ นั่นเดะไคไชอิกิมัสกะ ไปบริษัทโดยอะไร ส่วนอีกประโยคก็คล้ายกันก็เปลี่ยนจากนั่นเป็นนานิ นานิเดะไคชาเออิกิมัสกะหมายถึงไปบริษัทโดยอะไรเหมือนกัน มาดูคำตอบนะคะ ในตัวอย่างบอกว่าไปโดยรถไฟฟ้าพูดว่าเดนชาเดอิกิมัส เดนชะหมายถึงรถไฟหรือว่ารถไฟฟ้าก็ได้นะคะ การบอกว่าเราไปโดยอะไรใช้คำช่วยเดะ ต่อด้วยแสดงการเคลื่อนที่อิกิมัสหมายถึงไป ตัวอย่างต่อไปนะคะบอกว่ามาโดยอะไร ตัวอย่างเมื่อกี้บอกว่าไปโดยอะไรใช่ไหมคะ ถ้าบอกว่ามาโดยรถยนต์พูดว่าจิโดชาเดคิมาชิตะ จิโดชะหมายถึงรถยนต์ เดะเป็นคำช่วย คิมาชิตะมาจากคำว่าคิมัสที่หมายถึงมา แต่ว่าอยู่ในรูปอดีต เพราะว่าเรามาถึงแล้วเลยกลายเป็นคิมาชิตะ ส่วนการเคลื่อนที่โดยการเดินจะไม่ใช้คำช่วยเดะนะคะ แต่จะใช้คำว่าอารุยเตะแทนหมายถึงเดิน ระวังเวลาทำข้อสอบด้วยนะคะ ตัวอย่างนะคะกาโกから歩いて帰りましたกาโกหมายถึงโรงเรียนคาระมาจากอารุยเตะเดินไคริมาชิตะมาจากไคริมัสผ่านเป็นรูปอดีตหมายถึงกลับ ประโยคนี้หมายถึงเดินกลับมาจากโรงเรียน หลักไวยากรณ์มินนะโนนิฮงโกะบทที่ห้าข้อสี่ คำนามที่เป็นบุคคลหรือสัตว์ โต๊ะ คำกริยา เรามาดูรูปประโยคแล้วก็การใช้นะคะ รูปประโยคที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ เมื่อทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งด้วยกันกับบุคคลหรือสัตว์ จะใช้คำช่วยโต๊ะ โต๊ะหมายถึงกับหรือว่าและ มาดูตัวอย่างกันค่ะโทโมดาจิโตะคิมาชิตะ โทโมดาจิโตะคิมาชิตะ มากับเพื่อน คาโซกุโตะอิกิมัส คาโซกุโตะอิกิมัส ไปกับครอบครัว ถ้าอยากบอกว่าไปกับใครที่นอกเหนือจากที่ยกตัวอย่างมาก็เปลี่ยนคำข้างหน้าได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นกรณีที่ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งคนเดียวจะใช้คำว่าฮิโตริเดะซึ่งหมายถึงด้วยตัวคนเดียว และจะไม่ใช้คำช่วยโต๊ะเพราะว่ามีเราแค่คนเดียว ตัวอย่างนะคะฮิโตริเดะคิมาชิตะ ฮิโตริเดะคิมาชิตะ มาคนเดียวฮิโตริเดะอิกิมัส ฮิโตริเดะอิกิมัส ไปคนเดียว เห็นไหมคะ จะไม่มีคำช่วยโต๊ะเนาะ ใช้ฮิโตริเดะได้เลย หรือถ้าต้องการบอกสถานที่ด้วยว่าไปที่ไหนหรือทำอะไรคนเดียวฮิโตริเดะนิฮงเออิกิมัส ฮิโตริเดะนิฮงเออิกิมัส ไปญี่ปุ่นคนเดียว หลักไวยากรณ์มินนะโนนิฮงโกะบทที่ห้าข้อห้า อิสึ ความหมายของอิสึหมายถึงเมื่อไหร่ เป็นคำที่ใช้แสดงคำถามแล้วก็ไม่ต้องเติมคำช่วยนี้หลังอิสึนะคะ ตัวอย่างแรก いつタイへ来ましたかいつタイへ来ましたかมาไทยเมื่อไหร่ ตรงนี้นะคะหลัง いつไม่ต้องเติมนี้ แล้วก็อันนี้เป็นรูปอดีตนะคะ เลยเป็น 来ましたคำตอบนะคะ しがつじゅうごにちに来ましたしがつじゅうごにちに来ましたมาเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน อันนี้วันที่แน่นอนจะต้องเติมนี้หลังวันที่นะคะ ตัวอย่างที่สอง いつ日本へ行きましたかいつ日本へ行きましたかจะไปญี่ปุ่นเมื่อไหร่ 来週行きます来週行きますจะไปสัปดาห์หน้า ตรงนี้เป็นวันที่ที่ไม่แน่นอนไม่ต้องเติมคำช่วยนี้นะคะ หลักไวยากรณ์มินนะโนนิฮงโกะบทที่ ห้า ข้อ หก คำช่วยจบประโยคโยคำช่วยจบประโยคโยจะอยู่ท้ายประโยคใช้พูดกับเพื่อน ครอบครัวหรือคนสนิท ไม่ควรพูดกับผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีตำแหน่งสูงกว่านะคะ เพราะจะดูไม่สุภาพ ใช้บอกกล่าวให้คู่สนทนารับรู้เรื่องที่เขาไม่รู้ แล้วก็บอกความคิดเห็นของผู้พูดให้คู่สนทนารับทราบ มาดูตัวอย่างกันนะคะこれはおいしいですよこれはおいしいですよอันนี้อร่อย โออิชิเราน่าจะคุ้นเคยกับคำนี้กันนะคะ แปลว่าอร่อย คืออันนี้เป็นการบอกกล่าวให้คู่สนทนารับรู้เรื่องที่เขาไม่รู้ คือเราอะรู้ว่าอาหารอันนี้มันอร่อย แต่คู่สนทนาเราอาจจะไม่รู้ เราก็เลยบอกว่าอันนี้อร่อยนะ มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ明日は休みだよ明日は休みだよ明日หมายถึงพรุ่งนี้休みวันหยุด พรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะ心配だよ心配だよเป็นห่วงนะ時間がないよ時間がないよไม่มีเวลาแล้วนะ今日は寒いですよ今日は寒いですよวันนี้หนาวนะ今日は宿題があるよ今日は宿題があるよวันนี้มีการบ้านนะ หลักไวยากรณ์มินนะโนนิฮงโกะบทที่ ห้า ข้อ เจ็ด そうですねก่อนหน้านั้นเราพูดถึง โซเดสกะ ในบทที่ สอง ข้อ แปด ไปใช่ไหมคะ ใช้ตอบรับเวลามีคนเล่าเรื่องอะไรให้ฟัง ซึ่งเป็นข้อมูลใหม่ที่ไม่เคยรู้มาก่อนจากคู่สนทนา ให้ลงเสียงต่ำที่ท้ายประโยคออกเสียงว่า โซเดสกะ หมายถึงงั้นเหรอ อย่างนั้นเหรอ ตัวอย่างนะคะ เราถามว่าจะไปญี่ปุ่นเมื่อไหร่ いつ日本へ行きますか คนตอบก็ตอบมาว่า 来週行きます จะไปอาทิตย์หน้า เราได้ข้อมูลใหม่มาแล้วว่าคู่สนทนาจะไปอาทิตย์หน้า เราก็ตอบรับว่า そうですか งั้นเหรอครับ งั้นเหรอคะ แต่ในบทนี้จะพูดถึง そうですね หมายถึงนั่นสินะ ใช้เมื่อเราเห็นด้วยหรือรู้สึกเหมือนกับคู่สนทนา ซึ่งเป็นเรื่องที่เรารู้อยู่แล้ว ตัวอย่างนะคะ สมมุติวันนี้เพิ่งทำข้อสอบมา ซึ่งคู่สนทนาทั้งสองก็รู้แหละว่าข้อสอบยาก ถ้าเพื่อนพูดขึ้นมาว่า มุสุกาชิเดสเนะ ยากจังนะ ถ้าเราเห็นด้วยว่าข้อสอบยาก เราก็พูดตอบรับไปว่า โซเดสเนะ นั่นสินะ ไปดูตัวอย่างอื่นกันนะคะ 今日は暑いですね。今日は暑いですね。วันนี้ร้อนนะ そうですね。นั่นสินะ あの人は可愛いですね。あの人は可愛いですね。คนนั้นน่ารักนะ そうですね。นั่นสินะ 明日は日曜日ですね。明日は日曜日ですね。พรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์นะ อ่ะ そうですね。เออ จริงด้วยสิ สรุประหว่าง そうですか กับ そうですね เอาความเหมือนก่อนนะคะ เอาไว้ตอบรับคู่สนทนา ส่วนความต่าง そうですか เอาไว้ตอบรับเวลาที่เราได้ฟังหรือรับรู้ข้อมูลใหม่ที่เรายังไม่เคยรู้มาก่อนจากคู่สนทนา งั้นเหรอ อย่างนั้นเหรอ ส่วน そうですね เป็นเรื่องที่เรารู้อยู่แล้ว ถ้าเรารู้สึกเห็นด้วยหรือตรงกันกับคู่สนทนา ก็เอออไปกับเขาได้เลยว่า そうですね นั่นสินะ